สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้กำลังเก็บเวทีสิเดินทางแล้ว นี่รถบัสสี่คัน หมอลำเสียงวิหค นกพงศกร อันนี้รถบัสกำนันแพเด้อครับ จื่อไว้ครับ มีรูปนกนี่ ของกำนันแพนะครับ มีรูปนกของกำนันแพครับ เบิ่งดูพี่น้อง ความเป็นมัน มันเขียนติดท้ายรถ <laughs> ทันทุกโรงทาน ถึงบ้านงานก่อนบ่าย 2 เอาคิดเบิ่งเอา หมู่เจ้าคิดเบิ่ง เบิ่งมัน เบิ่งมันเฮ็ด แต่ว่า <coughs> ตอนนี้ก็อยากถามความรู้สึกลาวอยู่ดอกนะครับ เพราะว่าให้ลาวให้ของขวัญปีใหม่ลาวนะครับ แจกของขวัญปีใหม่ลาว ก็เลยอยากรู้ อยากถามความรู้สึกความในใจลาวอยู่ มาฮอดแล้ว แพร แพร
แม่นครับ
เป็นไงแน่ ได้ของขวัญปีใหม่ ดีใจบ่
พอใจอยู่เล็กน้อย
<laughs> ฉันชอบ ฉันดีใจที่เธอพอใจ
พอใจแบบพะอืดพะอมไหม
เขาคือว่าซั่น พะอืดสิมาพะอืดพะอมอีหยัง
ของขวัญปีใหม่มัน
ไม่พอใจก็ต้องพอใจไปเลยสิ
พอใจเครื่องหนึ่ง
ฮะ
พอใจอยู่เครื่องหนึ่ง
คือเครื่องเดียว
อีกเครื่องหนึ่งเป็นความโมโหไหม
<laughs> มาโมโหอีหยัง เอา เธอดีปานใด เธอได้ของขวัญปีใหม่จากฉัน
ก็แม่น
เธอสิมาพะอืดพะอมอีหยัง
เว้าเรื่องดีมันก็ดี ของขวัญปีใหม่มันต้องได้สู่ปีอยู่แล้ว แต่ว่า
เออ
อาจจะเป็นคือหนึ่งกระเช้าแบรนด์
เออ
สองสร้อยคอทองคำ
กระเช้าแบรนด์จังได๋
สามเงินสด
มึงเกิดรุ่นกู มึงก็ต้องเป็นคนเอากระเช้าแบรนด์มาไหว้กูตั๊ว
ก็แม่น แต่ว่า เจ้าก็ต้องให้ของขวัญปีใหม่ลูกน้อง
เออ
ให้มันมีคุณค่าทางจิตใจเนี่ย
เอ้า ก็ดีปานใด ฉันเอาปฏิทินให้แหม
ปฏิทินให้ข่อยก็ดีใจอยู่ แต่ว่าคันให้ปี 65 ก็บ่ปากเจ้า ให้ปี 66 ก็บ่ปากเลย เจ้าปี 65 ให้ข่อยแหม
ฮะ
นี่แหม
เอาปี 65 ติ
2565 แหม เจ้าจะข่อยเบิ่งแบบไหนเอา ได้เบิ่งแค่มื้อนี้กับมื้ออื่นเท่านี้ มันก็จบปีแล้วเอา
แท้
เออ
มันก็ต้องเอาเป็นปัจจุบันก่อนบ่
กะแม่น มันเหลืออยู่สองมื้อ
กะสองมื้อกะเบิ่งสองมื้อนั่นล่ะ
เอา วันที่ 1 ก่อนสิเบิ่งไสบัด
ฮะ
วันที่ 1
เอามาแถมมาอยู่ แถมปลายมาอยู่ได้ล่ะ
นี่แหม่
นั่นล่ะ มึงก็ย้อนกลับไปเบิ่งวันที่ 1
มกรา 65 แหม
เออ นั่นล่ะ ก็กลับไปย้อนเบิ่ง 65 นี่เด้ เห็นบ่นั่น นี่ มันมีแถมมาอยู่นี่ เห็นบ่นี่ นี่ เห็นบ่ นั่นตัวแฮงหลาย เห็นบ่ เต็มทุกมื้อเลย กูเห็นมันเต็มทุกมื้อ กูก็เลยให้ เห็นบ่
เจ้าคือบ่ฉีกแต่ใบนี้ให้ข่อย แต่ใบข่อยหมดได้หยังเอา มันเสียใจเลยกัน
เอา
บ่ได้สีกออกมาแต่ตัวทำงานเจ้าของที่ไหนบ่ ขึ้นยาเตือนไม่บ่ได้แล้วสีกออกมาแล้วห้อยกาวสองหน้าติดตัวทำงานแล้ว
<laughs> กูก็ว่ากูก็อยากให้ของขวัญปีใหม่มึงเนาะ
ก็แม่น
กูเลยบ่มีแนวสิเอากูเลยฟ้าวดึงมานั่นล่ะ
เจ้าคือบ่เอาซุ้มติดน้ำขางฝาเป็นรูปโป้ของนี่ คือบ่เอาซุ้มนั้นมากยังมีคุณค่าทางจิตใจสำหรับข่อยอยู่เด้อะไร
<laughs> นี่เห็นบ่ได้เห็นบ่นี่มันยังเบิ่งได้เลยเห็นบ่มันเป็นปีปัจจุบันเลยนี่
มันมีประโยชน์แต่นี่นี่
เออ
อันนี้มีความหมายเลยเนี่ย
<laughs>
เมื่อที่น่ะ
เออ
เขา สมมติว่าเขาวันที่หนึ่งวันศุกร์
เออ
ไฟที่เรียกว่าราคาหนึ่ง
<laughs>
เป็นอะไรนี่ วันตกกันยกมือไหนบาดเดียว เขา เงินออกเงินออกวันพฤหัสเด้อ
เออ
ว่าคนที่ท่าได้บาด
<laughs>
ก็มันสิไปน้ำก้นหมูอีก เป็นผลเสียต่อร่างกายอยู่นี่วะ
โอ้ย เออก็อดสาเบิ่งเอามันปีของปีเก่ามันสิตัวใหญ่แต่ว่าปีใหม่มันสิตัวน้อยก็อดสาเบิ่งเอานี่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  ของปีใหม่นั่น <laughs>
แม่เมื่อยแต่เนาะ แม่สิล่ำก่อนเลย เพราะอยู่นี่ เดือนก็บ่ออกโบนัสก็บ่มี
เออ
ทางเดียวที่สิรอดก็ถือเลขมื้อนี้เท่านั้น
<laughs>
แต่พอถือก็แล้วเลยล่ะมื้อนี้
เดี๋ยวเอาคือถูกคืออยากเลยเถ่าแพ้เอ้ย
เอา
ข้าวน้ำตามปากก็มีอยู่มีกินค่าขับรถก็ให้มื้อนี้ขับรถจักโล
292 โล
292โลนั่นเห็นบ่มื้อละเท่าไหร่
โลละบาทกว่า
<laughs> เอาสิมาโลละบาทกว่าอย่าง
มื้อละ600ครับรถ
ฉันจริงๆแล้วฉันจ้างขับรถมื้อละโลละ50ตังค์ โลละ50ตังค์
โอ้กัน
อันนี้เธอโชคดีปานใดเธอได้โลละบาทกว่าแล้วนี่
พระจันทร์เอาแบบเจ้าว่าพระจันทร์
เรื่องไหน
มันไปจอดไว้ปากท้องไส้
<laughs>
ถึงโล50 ตังค์พอดี ถ้ากันเดียวกับก็น่าจะจ้างเพิ่มเด้นั่น
เอา
เอา
คือจ้างเพิ่ม
มันไกลเด้
เตี้ย
แม่มันไกล
โอ้ยแพ้เธอก็คือพ่อมือที่เธอขับไกลๆเนี่ย
มีสองมือ
อยู่ไส
ฮะ
อยู่ไส
มีมือ
บ้านพักกุมภาวะติ
บ่
เอาบ้านพักกุมภาวะเด้อไกลสุด
บ้านพักกุมภาวะ
เออนั่น
หนองไข่น้ำปากท้องไส้
ก็นั่นแล้ว
นั่น บ่เกิน100 โล
ก็เข้าใจนะว่ามือใกล้ก็คือไกล มือไกลก็ต้องถัวเฉลี่ยกันตี
มันก็ไก่โพด
<laughs> ไก่โบดอีหยัง
เอา
เฮ็ดจังได๋คันเจ้าภาพเพิ่นจ้างแหม
กระเบนแต่ว่า จะสิเว้าแบบใดเนาะ
เออ
คือ เจ้าต้องคุยกับเจ้าภาพใหม่แล้วว่า
ว่า
มื้อนี้ผมเล่นอยู่ไกลเด้อ
เออ
อาจสิไปบ่ทัน
เออ
เลื่อนเป็นมื้ออื่นเจ้าก็ต้องวางสิ
เลื่อนจังได ฉันรับงานต่อกันแหม
เนี่ยก็สงสารรถบักคักเลยเนี่ย
ทำไม
มันแล่นไกลเนี่ย
เอา
แต่ลำพังจอดอยู่ซื้อมันก็ห้างอยู่แล้ว
<laughs>
เรียกกันแล้วเดี๋ยว
ห้างจังได๋ฉันบ่ได้ซื้อรถห้างแหมมึงดูนี่งามกะด้อ
งามตัวทั้งนอก
ทางไหนดิ
เจ้าของไอซียูนี่ มึงไม่ยังนี่ นั่น จักสายยังนั่นสายยังนี่
เออมันคือระโยกระยางซะเอา
แต่ผู้ป่วยมะเร็งก็มาใส่สายหลายปานนี้ ผมจะบอกให้เลยนี่ พูดอะ
โอ้ย มึงดู
เหยียบคันเร่งแต่ละเที่ยได้หยองไว้สินี่
เป็นหยัง
ย่านไฟช็อตนี่มัน แต่ว่าจะว่าแบบไหนครับเจ้าเข้าใจนะ
โอ้ยเนาะ
แต่ประตูก็เปิดคือหมู่บ่ได้เอา
เป็นหยัง
นี่มัน ถ้าได้ปิดปั๊บมันบ่
เออ
มือจก เนี่ยลั่นปัดลง
คือว่าไปเปลี่ยนเอาถามเลย
บ่ได้ คันปิดแห้ง
เออ
มือจกบ่ได้อีกเลยบัด
เป็นหยัง
ใส่ระบบสองนี่ จกอยู่บัด เนี่ย นั่น ระบบสองอีกเลยบัด
เอาก็เป็นจังซั่น โอ้ย
มันเป็นประตูมือหนึ่งแหม
เออ
มือหนึ่งจับมือหนึ่งผลักแหม ประตูมือหนึ่งแบบนั้น
โอ้ยเพ เอาไปซ่อม ฉันมีเงินซ่อมอยู่
กะแม่นเจ้ามีเงินซ่อมแต่ว่าบ่มีเงินจ่าย
เงือดไหลเนาะ
มัน
เป็นห่าอีหลี
คือว่ามันก็ดีอยู่รถมันบ่ค่อยห่างจักเทื่อ
เออ เออ มาห่างน้ำมูลบ่
แม่น
ก็ดีแล้วตัวเด้มันห่างเด้อ
อันนี้ได้บัตรอันนี้ได้บัตร
อีหยัง
เนี่ย
อันใด เออ
31 ธันวา
เออ
อีก2 มื้อก็หมดแล้วนั่น ต่อไปบัดเอา
เออ เอากระแจ้งเพิ่นต่อตัวเนาะ
คันตำรวจจับนี่ ข่อยขี่รถโดยสารแม่บ้านเลยนี่ข่อยจอดไว้เพิ่นเลยนี่ บารมีนู่นได้เลยนี่ มันสิซอยได้กัน
เด้ กูบ่อื่นมึงแต่
เอา
ลอกออกมาได้ติ
บ่
โอ้ยเบิ่งดู
ออกจะได้ นี่ใส่หนีอีกได้บัดนี่
เอียง
แพนกวิหกซิ่งอีกได้บัด ใส่หนี
อีกทีมงานหนึ่งติ
แพนกวิหกซิ่งเมื่อวานนี่มาพอใจพุ่มตำรวจตรวจอันนี้แล้วก็ตรวจไปครับขี่
เออ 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 เออ
กระเป๋าแอลกอฮอล์
เออ
เป่า3 เที่ยแอลกอฮอล์ก็บ่ขึ้นเนาะ
เออ
เอาเป่าแล้วก็บ่ขึ้นอีกเอาอันไม่ก็เป่าอีกก็บ่ขึ้นอีกทำไมก็เป่าอีกนะ
เออ
ตำรวจว่าโอ้ทำไมแอลกอฮอล์ไม่ขึ้นมา
เอา
ว่ามันสิขึ้นจังไหนเอาไม้กระบองข่อยเป่าไหม ไม้กระบองสีส้มไหม เอาไม้กระบองสีส้มข่อยเป่าไหมตำรวจไม่ข่อยเป่าเมาก็ข่อยอีก
เซ่พร้อมสิ
โอ้ยเป่าเลยน้องเป่า ช่วงปีใหม่เพิ่นกวดขัน 7 วันอันตราย
เออ เออ
ตรวจด่านมีสุหมอง
เออ
เพราะฉะนั้นเขา จะเผากินเรา
โอ้แสดงว่า ล่ำแล้วมืออื่นโคกโพไซนี่คือ เขาสิไปสักคนยังไงขนาด
เนี่ย
มันเบิด
ก็เขาก็ลอกตัวนี้ออกตัว
เออ
ปีนทั้งหลังใช่ไหม หกหาไปทั้งใน กันปีนขึ้นมามันจะเป็น66หรอก เมื่อยอะไร ป้ายทะเบียนก็จะได้เปลี่ยนใหม่แล้วสีซีด
เว้าไป เออ
สีซีดเด้อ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 นี่มือนี้ละมือนี้นี่
เออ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 
นี่ตัวนี้
พูดอ่ะโอ้
นี่
อ่อนซ่อนอยู่
คัน เลขก็ออกตัวนี้
เออ
พอดีติดอันนี้เพิ่ม
<laughs> ว่า
ลุหน้าแร่ เป็นสองเทีย
เป็นหยัง
เพราะว่าเลขว่าออก
<laughs> แกเฮ็ดติ
แก้เคล็ด
เฮ็ดไปเนาะนี่ติจังหมอลำเสียงหมงสิซื้อบ่ได้ติมัน
ฮะ
สิมา โนหน้าแลกำนันแพบัสซิ่งนี่หยัง
เจ้าสังเกตว่าเป็นอย่างข่อยก็เอากำนันแพ้ไว้ทั้งนี้
เป็นหยัง
เอานุนาแหลไว้ทั้งนี้เพราะว่าข่อยขับทั้งนี้เพราะได้เหยียบแห้ง
เป็นหยัง เออ <laughs>
เหยียบคันเร่งแห้ง มันเหยียบมันได้กระจกเห็นนุนาแหล มันเหยียบคันเร่งใส่นะ แล้วมันกระจก
โอ้ย เฮ็ดไปทั่วให้เงือดไกล
รถฟอร์ดเนี่ย
เดี๋ยว
มันเป็นลูกผสมดิ
เออ
เครื่องนี่เบน
เออ
ตัวถังนี่ฟอร์ด
เออ
ล้ออีซูซู
<laughs>
พวงมาลัยฮีโน่ไหม ลูกคือคอยขับผู้เดียวได้หลายยี่ห้อนะ
เออ
สามารถขับรถหลายยี่ห้อได้
เออเหลี่ยมชมพู่อยู่ไสบัดนี้
แม่น เอา อยู่ไสล่ะเนี่ย
อยู่ไสเหลี่ยมชมพู่
คอยให้เจ้าแล้ว
ให้ตอนใด
ปาดเพราะมันเจ้าไปจำกินเราแล้วบ่
เอาซับเราบ่ได้จำยากดอก
คอยให้เจ้าแล้วเหรียญชมพู่น่ะ
อยู่ไสเนาะบาดนี้เนาะเหลี่ยมชมพู่
เพราะว่ากัน คอยเอามาคอยให้เจ้าเลยว่ากันเอาไว้น้ำข่อยเดี๋ยวนี้คือ เงินติดล้ออย่างเดียวเลยเอาไว้น้ำข่อยน่ะ
<laughs>
ข่อยจำแล้วปัน
คือได้เงินขาดเนาะ
มิฉะนั้นต้องไปต่อมา ก็บอกประกอบการเพิ่นต่อให้เลย
เออโอ้ยอ่อนซ่อนเนาะ คักแน่อยู่
ถือว่าเป็นรถว่องที่สมบูรณ์แบบ
เออ
นั่น
สมบูรณ์แบบใด
สมบูรณ์แบบว่าสะอาดสะอ้านดิ
เออ
ทั้งนี้ข่อยล่างอะดิ
เออ
ทั้งนั้นบ่ล่าง
เป็นหยัง
แล้วแต่ เพราะว่าข่อยขับทั้งนี้เนาะ
<laughs>
ใครจะใครข่อยล่างทั้งนั้นง่ายพวกมาไล่ไปเลย
ข่อยสิล้างทั้งสองฝั่งติ
ข่อยล่างสองข้างเลยว่า
โอ้ย
มัน โชเฟอร์เขาต้องดูแลรถ
อ่อนซ่อนเนาะ พูดน่ะเมืองดูไปเปลี่ยนอีหยังนั่นสีชมพูนั่น
อย่าง
เปลี่ยนอีหยังสีชมพู
ค่อยน่ารักไหม
น่ารักบอกไหน
ค่อยเหมาะกับสีชมพู
<laughs>
เนี่ยก็น่ารักใครไหมคือค่อยเป็นคนที่มักสีชมพู
เออ
เฮ็ดหยังก็สร้าง
เออ
ล้อกับสีชมพู
เออ
ผ้าตัวนี้กับสีชมพู
เอาอันนี้เพื่อหยังนี่
เอาให้มันปิวที่เบิ่นๆสิเด้
ตี
ล้อผ้าสีชมพูคันค่อยบวชค่อยก็สิไปบวชวัดสีชมพู
<laughs>
เอิ้นแต่นะ
โอ้ยโอ้ย อีหยังค่ายหยังก่อน
เงินเติมน้ำมันไปนะ
โอ้ยบ่ไปก็เด้อคันบ่ไปก็เด้อ
เอา เอา
ถารถ
เงิน
บ่